กอล์ฟเปิดใจฝากข้อความนี้ถึงซาร่าหลังดราม่าไลฟ์แม็กซ์เวลล์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ดารานักร้องหนุ่มกอล์ฟ พิชญะ เปิดใจในรายการโหนกระแสถึงดราม่าที่น้องแม็กซ์เวลล์ลูกชายของไมค์และซาร่าที่พูดผ่านไลฟ์ของซาร่าว่าทำไมพ่อเตะออกจากคอนโด โดยกอล์ฟกล่าวว่าเจอไมค์ตอนนี้ก็ดีขึ้น พวกเราคอยดูแลความรู้สึกกันตลอด หก ปี เห็นความเปลี่ยนแปลงของไมค์และที่ผ่านมาเราโดนต่อว่าเป็นครอบครัวไม่รับผิดชอบ ไมค์ก็แบกรับมา น้องมาปรึกษาบ้าง แต่ไม่ลงลึก จนมารู้เรื่องภายหลังว่าน้องต้องอดทนและมีความเครียด เมื่อถามว่าช่วงเวลา หก ปีที่ไมค์ไม่ออกมาพูด กอล์ฟกล่าวว่าที่ไม่ออกมาพูดเพราะลูก ไม่อยากให้ลูกกระทบกระเทือนจิตใจ ถ้าไม่สุดจริงๆ ไมค์เป็นคนเงียบและยอมคน ส่วนกอล์ฟเองเห็นน้องทนได้ เราก็ต้องนิ่งไว้ก่อน เมื่อถามว่าเคยเห็นไมค์ร้องไห้หรือไม่ กอล์ฟกล่าวว่าเห็นน้อยมาก ไมค์ไม่ค่อยร้องไห้ เป็นคนพูดน้อยและเข้มแข็ง เมื่อถามว่ามีข่าวไมค์เป็นซึมเศร้ากอล์ฟกล่าวว่าน่าจะเป็นภาวะเครียดมากกว่า เหมือนมีอะไรในใจตลอด ถ้าไม่ประคองอาจทำอะไรได้ และต้องมาเจอคำพูดที่เจ็บจากคนที่รักอีก เมื่อถามถึงคลิปน้องแม็กซ์เวลล์ที่ซาร่าไลฟ์ กอล์ฟกล่าวว่าหลานไม่มีทางพูดคำนี้เวลาเจอหลาน เขาเป็นคนร่าเริงและสดใส วันที่เห็นต้องมีคนไปพูดไปบอก และเด็กไม่น่าพูดออกมาเองได้ นอกจากนี้เวลาอยู่กับหลานก็งงว่าหลานแปลกๆ ทำไมรู้จักรถหรูและบอกอยากได้ ซึ่งทำให้รู้สึกงง ซึ่งไมค์ก็รู้อยู่แล้ว เพราะเขาไม่อยากให้ใช้อะไรฟุ่มเฟือย หรือแม้แต่การจัดงานวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ เด็กต้องเรียนรู้ที่จะเติบโต และวิธีใช้เงิน เมื่อถามถึง หก ข้อเรียกร้องจากซาร่า ได้ปรึกษาในครอบครัวหรือไม่ กอล์ฟกล่าวว่าส่วนตัวไม่มีทางยอม แต่ต้องให้ไมค์ตัดสินใจเป็นหลัก ส่วนเรื่องการจ่ายเงินค่าเลี้ยงดูลูก สามหมื่น เป็น ห้าหมื่น ก็ไม่ได้ โดย สามหมื่น บาท ถือว่าใช้เท่ากอล์ฟเลย เรื่องคาใจยังมีประเด็นคุณภาพชีวิต อยากให้คุณภาพชีวิตลูกเท่าเดิม ถ้าไปอยู่ภูเก็ต แต่ยังมีค่าเทอมเท่าเดิม และไม่อยากให้ลูกย้ายที่เรียน ความจริงทำไมไม่อยู่ใกล้กัน และช่วยดูแลมากกว่า เมื่อถามถึงข้อความที่กอล์ฟโพสต์ไว้ก่อนเข้านอน ลองให้ส่องกระจก กอล์ฟกล่าวว่า รู้สึกว่าน้องโดนกระทำเยอะ รู้สึกโกรธ อยากให้นึกดูบ้าง ทำไมทำกันแบบนี้ ไม่เกม แต่คือชีวิต รวมถึงเด็กต้องมาเจอแบบนี้ด้วย แถมยังมาไลฟ์อีก ไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ ส่วนตัวไม่รู้อีกฝั่งทำงานอะไร ไม่ว่าเราจะมีมากหรือน้อย แต่การดูแลเด็กคนหนึ่งเราควรช่วยกัน เพื่อให้เห็นความพยายาม เมื่อถามว่าอยากบอกอะไรอีกฝั่ง กอล์ฟกล่าวว่า อยากให้คิดมากๆ เพราะเป็นลูกของทั้งสองคน เมื่อถามว่าเป็นไปได้หรือไม่มีคนรอบข้างมาพูดว่าทำไมพ่อเตะออกจากคอนโด หมอจิตวิทยากล่าวว่าเป็นไปได้สูงมาก อย่างตอนแรกดูรักพ่อมาก แต่อีกวันบอกไม่รัก น่าจะได้รับอะไรมา ก็ขอเอาใจช่วยนะคะ ขอให้คุณไมค์และน้องแม็กซ์เวลล์ผ่านเรื่องร้ายๆ แย่ๆนี้ไปให้ได้นะคะ